ช่วงเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชน และสาระเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรมเด่นที่น่าสนใจของสงขลา สนับสนุนรายการโดยจังหวัดสงขลา
ครับกลับมาช่วงที่สองของรายการท่านผู้ฟังครับช่วงนี้เจาะลึก ท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา นำเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลา รวมไปถึง เรื่องราวข่าวสารดีๆของจังหวัดสงขลา นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับให้ ท่านผู้ฟัง ได้ติดตามรับฟังกันนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน ผม ทำเรื่องนี้มาหลายปีท่านผู้ฟังครับตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับก็เริ่ม ทำบ้านทางไทยโฮมสเตย์ที่บางกล่ำเพื่อเรียนรู้เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับหลังจากนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับก็เริ่ม ทำทัวร์ท่องเที่ยวชุมชนอย่างเต็มรูปแบบนะครับ รายการเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา ให้การสนับสนุนรายการโดยจังหวัดสงขลา โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านผู้ว่าเจษฎาจิตรัตน์นะครับท่านอยากจะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนอย่างเต็มรูปแบบท่านผู้ฟังครับ
ทำไมไม่แยกอ่ะ
วันนี้เราไปต่อกันที่อำเภอสะบะอำเภอนาทวีท่านผู้ฟังครับวันนี้จะไปต่อกันที่อำเภอนาทวี วันนี้จะไป เขาเรียกว่าติดตามไปดูของดีของอำเภอนาทวีวันนี้ผมหยิบมาสองอย่าง อำเภอนาทวีเนี่ยมี จำปาดะ พันยวงทองนาทวี น่าสนใจมากๆนะครับเม็ดเยอะ ยุ่มเยอะเนื้อเยอะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับมาสองลูกนะครับสจนัท นาทวีเนี่ยส่งให้ผมสองลูกนะครับสจนัทก็บอกว่าเกษตรอำเภอ เป็นคนส่งมาให้ผมก็ได้ชิมลิ้มรสจำปาดะยวงทองนาทวีไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อปีที่ผ่านมา มีทุเรียนบ้านสองพันที่น่าสนใจของนาทวีนั่นคือพันธุ์ลากขานะครับทำไมต้องชื่อพันธุ์ลากขาไอ้นี้ก็น่าสนใจ อีกพันหนึ่งคือพันธุ์ฟินิกซ์นะครับชื่อเป็นต่างประเทศด้วยแต่ว่าเป็นพันธุ์ทุเรียนบ้านที่นาทวีนะครับวันนี้ไปคุยกับเกษตรอำเภอนาทวีนะครับนางชนันชิดาหนูศรีคงนะครับเกษตรอำเภอคนนี้เก่งนะครับผมไปลงพื้นที่ไปทำงานที่ไหนก็จะเจอเกษตรอำเภอวันก่อนขึ้นควนโหลนิวก็เจอเกษตรอำเภอนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เจอเกษตรอำเภอทำงานร่วมกับสจ ทำงานร่วมกับท้องที่กับชุมชนได้ดีครับท่านเกษตรอำเภอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิชาญสวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับผม
และก็ท่านผู้ฟังนะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยเรื่อง
ค่ะ
เล่าเรื่องจำปาดะยวงทองนาทวีให้ฟังหน่อยมันมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ก็เรียกว่า ยวงทองนาทวีเนี่ยโด่งดังไปถึงไหนส่งไปขายที่ไหนผลผลิตมีมากน้อยขนาดไหนครับท่านเกษตรอำเภอครับ
ค่ะก็จำปาดะยวงทองของนาทวีนะคะก็มีลักษณะคล้ายกับจำปาดะของจะนะแต่ของจะนะนี่เนื้อจะออก เหลืองๆโทนเหลืองๆขาวๆมากกว่านะคะแล้วก็ส่วนของนาทวีจำปาดะยวงทองเนี่ยเนื้อจะเหลืองแล้วก็เนื้อหนา เม็ดใหญ่นะคะคือเนื้อเนื้อหนานะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อการปลูกนะคะก็ในพื้นที่อำเภอนาทวีเนี่ยนะคะส่วนมากเกษตรกรจะปลูกแบบสวนหลังบ้านนะคะก็คือบ้านละต้นสองต้นนะคะที่ปลูกมากอยู่ก็ คือของกำนันดลเชษนะคะของกำนันตำบลนาทวีค่ะแต่ว่าผลผลิตของแต่ละปีนะคะจะขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศและก็น้ำฝนนะคะเพราะว่าปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ใช้ระบบน้ำนะคะเกษตรกรปลูกเอ่อซึ่งในเรื่องของผลผลิตนะคะถ้าผลผลิตที่ลูกโตๆก็เหมือนคุณวิชาญเห็นวันก่อนก็ได้ให้สจนัดไปเอ่อประมาณแปดลูกนะคะก็ก็ตีว่าเอ่อลูกหนึ่งที่ผลโตๆก็ประมาณ ห้าหก กิโลนะคะต่อต่อต่อลูกนะคะเอ่อในส่วนของแนวทางในเรื่องของการส่งเสริมนะคะทางเกษตรก็เอ่อได้มีได้คุยกับเอ่อกลุ่มไม้ผลของอำเภอนาทวีนะคะเราก็เอ่ออยากจะขยายพันธุ์แล้วก็ให้มีเอ่อในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของการปลูกแล้วเพราะว่าเอ่อเราไม่ต้องดูแลมากนะคะในเรื่องของจำปาดะก็เหมือนกับขนุนค่ะค่ะ
ครับแสดงว่า ยวงทองนาทวีเนี่ยวันนี้เนี่ยผลผลิตที่ออกมาในพื้นที่ ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด แล้วก็ทราบว่าของกำนันเนี่ยส่งไปขายถึงมาเลเซีย แล้วส่วนใหญ่ก็ไปแปรรูปเป็นจำปาดะ
มาเลเซียค่ะ
จำปาดะทอดใช่ไหมครับ
เป็นจำปาดะทอดค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เออ ครับ
แต่แต่จำปาดะทอดนะคะจำปาดะทอดนี่กับเอ่อแม่ค้าจะไม่ค่อยเอ่อนินิยมเอานำไปทอดมากนะคะเนื่องมาจากว่ามันมีมันมีเม็ดใหญ่มันมีผลใหญ่แล้วก็เวลาเอาไปขายอ่ะนะคะเออก็คือขายในราคาสูงแล้วก็เออประชาชนทั่วไปจะไม่ค่อยมีกำลังซื้อนะคะส่วนมากถ้าว่าแม่ค้าเอาไปทำขายเนี่ยเอาไปทอดขายเนี่ยจะเอาผลเล็กๆนะคะแล้วก็เพราะว่าจะขายประมาณเอ่อเม็ดละ
เขา
เจ็ดบาทสามเม็ดยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับผม อนาคตเนี่ยเราเวลาเรานึกถึงจำปาดะเนี่ยเราอาจจะนึกถึงเกาะยอเหมือนผมเนี่ยนึกถึงเกาะยอเพราะเกาะยอเนี่ยเขาบอกว่าจำปาดะดังแต่ว่าผมตะเวนกินจำปาดะเนี่ยนะครับที่พัทลุงก็กินอร่อยที่ ยวงทองนาทวีก็อร่อยนะครับที่จะนะเนี่ยก็อร่อยที่นาหม่อมเนี่ยจำปาดะก็อร่อยจำปาดะยวงทองนาทวีเนี่ยนะครับ แนวทางการส่งเสริมที่เป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับ แล้วก็อนาคตนะครับเกษตรอำเภอมองว่ามันจะมีอนาคตสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้อีกสักประมาณเท่าไหร่อย่างไรครับ
เอ่อตอนตอนแรกนะคะเมื่อปีหกสองก็ได้เก็บข้อมูลนะคะประมาณร้อยกว่าต้นแต่ขณะนี้นะคะก็สามร้อยกว่าต้นที่ว่าปลูกเกษตรกรปลูกเอ่อหลังบ้านนะคะตามที่เกษตรกรได้มาขึ้นทะเบียนแล้วก็สอบถามว่าเอ่อในสวนเอ่อผสมผสานเนี่ยปลูกอะไรกันบ้างและเกษตรบอกว่าเออเกษตรกรบอกว่าเอ่อมีเงาะมังคุดทุเรียนจำปาดะยวงทองอะไรนี้เราก็เก็บข้อมูลเลยถามว่าปลูกกันเยอะไหมบางบ้านปลูกกันหนึ่งต้นถึงสองต้นแต่ว่าการรวบรวมข้อมูลเรารวบรวมในเรื่องของการขึ้นทะเบียนทบกค่ะก็ประมาณตอนปีหกสองก็ประมาณร้อยกว่าต้นแต่ตอนนี้ก็สามร้อยกว่าต้นนะคะแล้วก็แนวทางการส่งเสริมก็ส่วนส่วนมากเอ่อเอ่อในเรื่องของการติดตานะคะในเรื่องของการเสียบยอดนะคะก็มีร้านนะคะเอ่อผู้แทนจำหน่ายนะคะในพื้นที่ก็คือร้านน้องบอลนะคะอยู่ที่สะท้อนนะคะตรงนี้ค่ะก็คือเกษตรกรเขาส่งทั่วประเทศนะคะตอนนี้ก็ก็ต้นละร้อยกว่าบาทนะคะร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบอะค่ะกิ่งละค่ะ
ครับผมครับอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟังนะครับนาทวีเนี่ยนะครับทุเรียนบ้านพันลากขากับพันฟินิกซ์สองพันนี้เนี่ยโดยเฉพาะลากขาเนี่ยโด่งดังมานานเลยของนาทวีท่านเกษตรครับอธิบายหน่อยทำไมลากขาจึงดังแล้วทำไมทุเรียนบ้าน
ค่ะ
พันลากขาเนี่ยจึงได้ชื่อว่าลากขาครับท่านเกษตรอำเภอครับ
อ่ะ อ่าที่ที่ได้ศึกษาแล้วก็ถามผู้รู้ถามเอ่อเอ่อภูมิปัญญาชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ก็เอ่อที่เรียกลากขาเนื่องมาจากว่าเอ่อหนึ่งในเรื่องของรสชาตินะคะ รสชาติจะออกในเรื่องของกลิ่นสาเหล้านะคะ ก็ก็บางบางคนกินแล้วเมาเมาแล้วก็มีความรู้สึกอ่ะเอ่อที่คุยกันก็คือมีความรู้สึกว่าเอ่อเดินไม่เดินไม่ไหวอ่ะนะคะ พอกินแล้วเมาเดินไม่ไหวก็เรียกลากขานะคะ คือผู้ผู้เอ่อเอ่อผู้รู้บางท่านบอกว่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเนื้อทุเรียนนะคะ
ครับ
เนื้อทุเรียนเนี่ยดอกดอกนะคะ ก็จะสวยมากดอกโทนสีชมพูนะคะ ชมพูออกแดงๆนะคะ แล้วก็เนื้อเนื้อเนื้อหนานะคะ ถ้าถ้าเราทานตอน ตอนเหมือนที่คุณวิชาญได้ขึ้นไปที่ควนหลุน แล้วก็ทางเอ่อกำนันกำนัน วิชิตนะคะ ได้เอาของในสวนเอาไปให้ชิมกันก่อนนะคะ ก็เอ่อมีความรู้สึกว่าถ้ายังไม่สุกมากรสชาติจะดีนะคะ ก็คือเนื้อหนาแล้วก็เอ่อทานแล้วก็อร่อยมีความรู้สึกซู่ซ่าในคอนะคะ มีความรู้สึกว่าตื่นตัวอยู่ตลอดนะถ้าได้ทานลากขานะคะ ก็คือสัญลักษณ์ก็คือเด่นๆนะคะ ของของอำเภอนาทวีก็เอ่อตอน เอ่อตอนแรกนะคะ ก็มีต้นพันธุ์อยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ต้นนะคะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเช็คดูข้อมูลก็ตอนนี้ก็ส่วนมากอยู่ที่ตำบลท่าประดู่กับตำบลสะท้อนก็เอ่อที่เป็นต้นต้นที่ว่าให้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็ประมาณร้อยต้น แต่ว่าที่เขาขยายพันธุ์ตอนนี้เหมือนของกำนันวิชิตนะคะ ตอนนี้ก็เป็นร้อยนะคะร้อยสองร้อยก็ก็คือภาพรวมในอำเภอตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยต้นค่ะ ทุกตำบลนะคะค่ะ ซึ่งได้รับเอ่อเมล็ดพันธุ์บางท่านก็ได้รับเมล็ดพันธุ์เป็นจากตำบลท่าประดู่เนี่ยค่ะ ไปปลูกตำบลอื่นค่ะ ก็ก็
ครับผม
เอ่อราคาสูงนะคะ ราคาสูงก็ราคากิโลกิโลกรัมละร้อยกว่าบาทนะคะ ไม่ต่ำกว่าร้อยบาทนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ
โอ้โห โอ้โหนะครับส่วนพันธุ์ใหม่นะครับที่เขาพบแล้วก็จองกันแล้วก็ผลผลิตก็มีน้อยเนี่ยแล้วก็เนื้อดีมากไปประกวดมาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะพันธุ์ฟินิกซ์นะครับท่านเกษตรครับ
ค่ะ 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 พันพันฟินิกส์นะคะ ก็เป็นของผู้ช่วยพิเชษนะคะจันแก้ว เอ่อซึ่งอยู่ตำบลทับช้างนะคะ ที่ที่ได้ชื่อฟินิกส์เนื่องมาจากว่าเอ่อทีมเอ่อผู้ช่วยเนี่ยทีมวงดนตรีนะคะเอ่อถ้าถ้าท่านผู้ฟังได้ได้คงทราบนะคะ เป็นชื่อวงดนตรีฟินิกส์นะคะ ก็เลยเอาชื่อวงดนตรีมาตั้งชื่อทุเรียนในสวนนะคะ เพราะว่าในสวนของผู้ช่วยพิเชษเนี่ย พิเชษเนี่ยนะคะ มีหนึ่งต้นต้นเดียวนะคะ ตามที่เกษตรได้ส่งส่งรูปไปให้ดูนะคะ มีต้นเดียวแล้วก็เอ่อเนื้อนี่จะหนาเนื้อหนาแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ ก็เม็ดในนะคะ เม็ดในนี่จะรีบนะคะ แล้วก็ทางเอ่อผู้ช่วยได้เอาไปประกวดแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนนะคะ ขึ้นทะเบียนเอ่อในเรื่องของเอ่อเอ่อ ในเรื่องของ จี ไอ นะคะก็ได้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ขยายพันธุ์เมื่อเมื่อสองปีที่ผ่านมาขยายพันธุ์ก็ประมาณสองร้อยต้นแล้วนะคะสองร้อยต้นในอำเภอแล้วก็ผู้ผู้ช่วยพิเชษเนี่ยแกจะขายทางเอ่อในเรื่องของออนไลน์ก็ไปทั่วประเทศก็ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยต้นค่ะตอนนี้ค่ะ ส่งไปทั่วประเทศค่ะนี่ค่ะ
ครับผมนะครับ ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ประมาณเดือน มิถุนากรกฎาเนี่ยผมจะจัดทัวร์ไปนาทวี
ค่ะ
เป็นประเพณีทุกปีคือทัวร์ไปกินผลไม้
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยท่านเกษตรอำเภอแนะนำให้ไปช่วงไหนดีครับที่ได้กินทุเรียนได้กินผลไม้อื่นๆของนาทวีแบบครบวงจรเนี่ยแนะนำวันเวลาหน่อยครับท่านเกษตรอำเภอครับ
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าถ้าเป็นเงาะนะคะเงาะนี่จะออกผลผลิตออกอ่อนซึ่งปีนี้ดูสถานการณ์แล้วเงาะออกออกดอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็ในเรื่องของไม้ผลเงาะนี่จะออกอ่อนนะคะก็ประมาณ เอ่อในเดือน ปลายเดือนมิถุนายนนะคะแล้วแล้วก็ส่วนทุเรียนนี่ปลายเดือนกรกฎาคมสิงหานะคะถ้าเป็นทุเรียนบ้านนี่ประมาณกลางเดือนกรกฎาเนี่ยผลผลิตก็ออกแล้วนะคะซึ่งทุเรียนบ้านของอำเภอนาทวีนี่จะมีหลายชนิดประมาณยี่สิบกว่าชนิดนะคะที่ผลผลิตดีนะคะไม่ว่าในเรื่องของควายทองนะคะหลายหลายหลายอย่างนะคะหลายแล้วก็ราชินีราชินีเอ่อ เอ่อคองกวางอะไรเนี่ยนะคะก็มีมีหลายหลายชนิดนะคะถ้าถ้าคุณวิชาญจะมาก็ช่วงนั้นประมาณกลางเดือนกรกฎาเนี่ยก็ได้ทานแล้วทั้งทุเรียนทั้งเงาะทั้งมังคุดทั้งลองกองแต่ลองกองก็มีอาจจะมีน้อยหน่อยปีนี้นะคะเอ่อในส่วนของทุเรียนหมอนทองเนี่ยอาจจะประมาณต้นเดือนเอ่อต้นเดือนสิงหานะคะตรงนี้ผลผลิตก็จะออกนะคะก็คิดว่าเอ่อตามที่ไปดูในพื้นที่นะคะก็สถานการณ์ทุเรียนตอนนี้ก็บางสวนก็เป็นหางแย้แล้วนะคะก็บางสวนก็กำลังจะเป็นเอ่อมะเขือพวงอ่ามันมีหลายหลายหลายรุ่นนะคะแล้วก็แต่ว่าลดหลั่นกันไปนะคะในแต่ละสวนขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยแล้วก็เอ่อถ้าฝนช่วงดอกดอกนะคะถ้าฝนไม่ตกหนักอะไรเงี้ยก็เอ่อเกษตรกรให้น้ำสม่ำเสมอก็คิดว่าเอ่อปีนี้เราได้ทานทุเรียนกันเยอะนะคะที่นาทวีแล้วก็ทุกเป็นทุเรียนที่อร่อยด้วยก็เลยกำลังจะโปรโมทในเรื่องของทุเรียนเขาน้ำค้างกันอยู่นะคะเอ่อจะเป็นเอ่อของทุเรียนนาทวีเนี่ยข้อข้อดีก็คือเกษตรกรจะไม่ให้ตัดไม่ให้ตัดทุเรียนอ่อนนะคะเพราะนั้นทุเรียนจะมีคุณภาพนะคะของอำเภอนาทวีนะคะก็เมื่อสองปีที่แล้วช่วงโควิดเกษตรก็รับซื้อเออมังคุดนี่ก็ได้เก้าสิบกว่าตันนะคะแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ อืม
ทุเรียนก็ช่วงนั้นทุเรียนมีน้อยแต่ว่าเรื่องเงาะนะคะเงาะมังคุดก็เลยได้ช่วยเกษตรกรอยู่ตอนนั้นนะคะค่ะ
ครับครับขอบพระคุณท่านเกษตรอำเภอมากๆวันนี้หมดเวลาไว้โอกาสหน้าเราได้พูดคุยกันใหม่พาคนไปท่องเที่ยวชุมชนที่นาทวีขอบคุณท่านเกษตรอำเภอมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะยินยินดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับผมท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับขอบคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเจษฎาจิตรัตน์นะครับที่สนับสนุนช่วงเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลาขอบคุณจังหวัดสงขลาสำนักงานจังหวัดสงขลานะครับที่ร่วมขับเคลื่อนรายการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ